แกงเห็ดสมุนไพรท่านผู้ชม น้ำใบย่านาง แล้วก็มีเห็ดสามอย่าง ฟักทองใส่บวบไปด้วย รสชาติจะอร่อยอย่างแน่นอนเลย ดูสิเดือดพลักๆ เลย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่อยเติมเครื่องหอมลงไปในหม้อก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อม เติมน้ำปลาไปหน่อยหนึ่ง เติมเครื่องปรุงรสไปช้อนหนึ่งนะครับ เติมผงนัวไปนิดนึงนะครับผม ต่อด้วยน้ำปลาร้าใส่เยอะๆ จะได้หอมๆ อร่อย ใส่มากก็เค็มมาก <laughs> อันนี้บวบหอมนะครับ เดี๋ยวเติมเข้าไปด้วย มีบวบหอม มีฟักทอง มีเห็ดผสมกันไป รสชาติก็จะได้อร่อยสุดยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เห็นไหม ท่านใดมีเนื้อปลาทูผสมไปด้วยก็ได้ ถ้าชอบแบบลักษณะที่มีปลาเค็มผสมไปด้วยนะครับ แต่แกงนี้เหมาะสำหรับผู้ที่กินเจ หรือว่าไม่ทานเนื้อสัตว์ เราก็ไม่ต้องใส่เข้าไป มีเห็ดเฉพาะเห็ดเท่านั้นเองนะครับ เห็ดกับฟักทอง แล้วก็บวบนะครับ เครื่องเคียงก็มีพริกหอมกระเทียม เติมเข้าไป ตะไคร้สมุนไพรก็ต้องเติมเข้าไปด้วย จะได้เกิดความอร่อยยิ่งขึ้นไปนะครับ รสชาติลงตัวทีเดียวท่านผู้ชม อร่อย